บทนี้นะคะเรามาต่อกันเรื่องของเทคนิคการสั่งซื้อที่เหมาะสมนะคะ สิ่งที่อยากจะนำมาฝากกันนะคะในเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของ การหาปริมาณการสั่งซื้อนะคะว่าเราควรที่จะซื้อเท่าไหร่ดีล่ะถึงจะทำให้ต้นทุนนะคะของผู้ประกอบการเนี่ยต่ำที่สุดนะคะซึ่งนะคะ เทคนิคนี้เราจะทำให้ผู้ประกอบการทราบว่าสินค้าแต่ละชนิดของผู้ประกอบการเนี่ยผู้ประกอบการควรจะสั่งนะคะหรือว่ามีในคลังสินค้าเนี่ยจำนวนเท่าไหร่กี่ชิ้นดีนะคะ หลักๆเลยนะคะสิ่งที่ผู้ประกอบการนะคะจะต้องทราบนะคะสำหรับเรื่องของการ ศึกษาต้นทุนเรื่องของการดูแลคลังสินค้าเนี่ยนะคะสินค้าคงคลังหรือว่าสต็อกเนี่ยมีต้นทุนด้วยกันสองต้นทุนนะคะที่ผู้ประกอบการควรจะทราบนะคะหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าการที่ผู้ประกอบการมีสินค้าคงคลังเนี่ยผู้ประกอบการต้องแบกรับต้นทุนในเรื่องของการจัดเก็บรักษานะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า holding cost นะคะซึ่งถ้าเรามีมากเท่าไหร่นะคะต้นทุนการจัดเก็บรักษาก็จะยิ่งมากเท่านั้นนะคะถ้าเป็นรูปนะคะที่โชว์อยู่ในปัจจุบันนะคะตอนนี้ก็คือจะเป็นเส้นสีฟ้านะคะก็คือมีมากเท่าไหร่ผู้ประกอบการต้องจ่ายเท่านั้นนะคะดังนั้นมันจะเป็นต้นทุนที่แปรผันตรงกับปริมาณเลยนะคะมีมากจ่ายมากมีน้อยจ่ายน้อยนะคะส่วนต้นทุนอันที่สองนะคะที่ผู้ประกอบการต้องแบกรับนะคะก็คือต้นทุนเรื่องของการสั่งซื้อค่ะถ้าผู้ประกอบการนะคะสั่งน้อยชิ้นนะคะสั่งน้อยชิ้นแสดงว่าต้องสั่งมากครั้งใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเมื่อสั่งมากครั้งต้นทุนการสั่งซื้อก็จะสูงนะคะมันแปรมันเป็นกราฟกลับกันนะคะเส้นถ้าอยู่ในรูปก็จะเป็นเส้นสีเหลืองนะคะสั่งน้อยชิ้นก็ต้องสั่งมากครั้งนะคะดังนั้นต้นทุนนะคะของการสั่งซื้อก็จะสวนทางกับต้นทุนการจัดเก็บรักษานั่นเองนะคะสิ่งที่จะมาตอบโจทย์ผู้ประกอบการได้ดีก็คือเรื่องของการหาจุดนะคะที่ทำให้ต้นทุนรวมระหว่างต้นทุนการสั่งซื้อและต้นทุนการจัดเก็บรักษาเนี่ยต่ำที่สุดนะคะจุดนี้เราจะเรียกว่าจุดการสั่งซื้อที่เหมาะสมหรือว่า อี โอ คิว นั่นเองนะคะซึ่งมีหลักการในการคำนวณนะคะอันนี้ก็จะมีการคำนวณที่ยากขึ้นจากเทคนิคก่อนหน้านี้นิดหน่อยนะคะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะคะเราจะคำนวณไปพร้อมกันนะคะแต่ว่าถ้าผู้ประกอบการคนไหนนะคะไม่สามารถที่จะคำนวณได้ขอให้ทราบว่าการสั่งซื้อเนี่ยนะคะที่เหมาะสมเราจะพิจารณาสองต้นทุนด้วยกันดังนั้นแล้วนะคะถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะที่ไม่ถนัดคำนวณนะคะก็อยากจะเรียนแจ้งนะคะว่าต้องพิจารณาต้นทุนสองต้นทุนแค่ต้นทุนนี้นะคะก็คือต้นทุนการเก็บรักษาแล้วก็ต้นทุนการสั่งซื้อนะคะลองดูนะคะว่า จุดไหนที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีต้นทุนการจัดเก็บรักษาและต้นทุนการสั่งซื้อที่น้อยที่สุดนะคะ แต่สำหรับคนที่คำถนัดคำนวณนะคะ เดี๋ยวเราจะลองคำนวณไปด้วยกันนะคะ อ่ะต้นทุนของ อี โอ คิว เนี่ยนะคะต้องแจ้งก่อนว่ามีเงื่อนไขและข้อจำกัดแบบนี้นะคะหนึ่งก็คือเราจะสามารถคำนวณได้แค่สินค้าหนึ่งรายการเท่านั้นนะคะก็คือถ้าผู้ประกอบการมีสินค้าคงคลังในละในคลังสินค้าเนี่ยสิบรายการเราก็ต้องมีการคำนวณทั้งหมดสิบครั้งนะคะอันนี้เป็นข้อจำกัดของ อี โอ คิว นะคะข้อที่สองนะคะก็คือผู้ประกอบการต้องมีข้อมูลนะคะหรือว่ายอดขายตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะดังนั้นเหมือนที่แจ้งไปตอนแรกนะคะว่าการใช้เทคนิคต่างๆเนี่ยต้องอาศัยข้อมูลย้อนหลังซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยต้องมีการทำบันทึกบัญชีนะคะทุกครั้งนะคะจะเป็นวันก็ได้เป็นสัปดาห์ก็ได้หรือว่าจะเป็นตลอดทั้งปีก็ยิ่งดีเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้การคำนวณของเรานะคะแม่นยำมากขึ้นซึ่งจะส่งส่งผลให้ผู้ประกอบการมีต้นทุนที่น้อยลงนั่นเองนะคะดังนั้นสนับสนุนมากๆนะคะในการทำบันทึกบัญชีนะคะทุกครั้งทั้งรายรับรายจ่ายแล้วก็เรื่องของการยอดขายหรือว่าการรับเข้าในของสินค้านั่นเองนะคะเงื่อนไขอันที่สามค่ะก็คือเรื่องของอัตรานะคะหรือว่ายอดขายเนี่ยจะต้องค่อนข้างคงที่นะคะถึงจะใช้สมการ อี โอ คิว ได้ ข้อที่สี่ค่ะก็คือช่วงเวลาในการสั่งซื้อค่ะตั้งแต่สั่งจนถึงได้รับสินค้าเนี่ยจะต้องมีการจะต้องคงที่เสมอเช่นนะคะอาจารย์ไปสั่งกับนาย A นะคะนาย A จะส่งสินค้าให้อาจารย์ได้ในสามวันนะคะครั้งต่อไปนะคะที่นาย A ที่จะไปสั่งสินค้ากับนาย A นาย A ก็จะต้องอาจารย์ก็จะต้องรอจากสินค้าจากนาย A เนี่ยสามวันเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเงื่อนไขนะคะก็คือระยะเวลาในการรอคอยสินค้าเนี่ยต้องควรที่จะเท่ากันทุกครั้งนะคะเพื่อใช้โมเดลนี้ได้นะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือสินค้านะคะไม่ว่าจะซื้อมากซื้อน้อยเนี่ยไม่มีส่วนลดด้านราคาซึ่งอันนี้อะค่ะเป็นข้อจำกัดนะคะที่ อี โอ คิว ขั้นพื้นฐานเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบสนองหรือว่าเป็นจริงได้ในทางธุรกิจแต่อย่างไรก็ตามนะคะการที่เราใช้หลักการนี้ในการคำนวณเนี่ยก็จะทำเป็นไกด์ไลน์นะคะให้ผู้ประกอบการ ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยลดลงได้มากกว่าการที่เราใช้ประสบการณ์แน่นอนนะคะดังนั้นสนับสนุนนะคะถ้าสามารถที่จะคำนวณต่อได้นะคะก็อยากจะให้คำนวณนะคะใช้ในการใช้ในการสั่งซื้อจริงๆนะคะ ค่ะทีนี้มาดูตัวแปรในการคำนวณกันบ้างนะคะว่าตัวแปรในการคำนวณนะคะในเรื่องของสต็อกเนี่ยต้องมีตัวแปรอะไรบ้างนะคะตัวแปรตัวแรกนะคะก็คือตัว D ค่ะตัว D ก็คือเรื่องของความต้องการต่อปีนั่นเองนะคะหรือว่ายอดขายที่ผู้ประกอบการขายได้ในแต่ละปีนั่นแหละค่ะว่ามีขายได้ทั้งหมดกี่ชิ้นต่อปีนะคะต่อมานะคะตัว Q นะคะตัว Q นี้ก็คือตัว Q ที่เป็นปริมาณที่เราจะต้องหาให้ได้ว่า แล้วไอ้ต้นทุนการสั่งซื้อที่ประหยัดของเราเนี่ยเราควรจะสั่งกี่ชิ้นนะคะ ตัว Q ตัวนี้ก็คือตัวที่เราต้องการรู้ต้องการหานะคะ ส่วนตัวที่สามนะคะก็คือตัว P ค่ะ ตัว P คือต้นทุนในการสั่งซื้อนะคะหรือว่ามีหน่วยเป็นบาทต่อครั้งนะคะ เช่นอาจารย์บอกว่าการสั่งซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยอาจารย์มีต้นทุนในการสั่งซื้ออยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนี้รวมอะไรบ้าง เช่นนะคะค่าโทรศัพท์ ค่าออกเอกสาร ค่าขนส่ง อันนี้คือต้นทุนการสั่งซื้อนะคะ หน่วยจะต้องเป็นบาทต่อครั้งนะคะ ต่อมาค่ะตัว C ค่ะ ตัว C คือราคาต่อหน่วยนะคะ หน่วยละกี่บาทนะคะ สินค้าชิ้นที่หนึ่งเนี่ยหรือว่าชิ้นที่เก้าเนี่ยนะคะมีต้นทุนราคาต่อหน่วยกี่บาทนะคะ ต่อมาตัว H ค่ะ ตัว H นะคะคือต้นทุนการถือครองนะคะ ซึ่งจะมี H เล็กกับ H ใหญ่ ต้นทุนการถือครองเนี่ยเราบอกว่ามันคือต้นทุนอะไรบ้าง เช่นนะคะ ต้นทุนการเช่าพื้นที่เช่าคลังสินค้า หรือต้นทุนในการจ้างรปภ.ดูสินค้าเหล่านั้นนะคะ หรือต้นทุนในการแช่แข็งนะคะสินค้า ต้นทุนค่าน้ำค่าไฟนะคะ ต้นทุนค่าประกันสินค้า ซึ่งต้นทุนเหล่านี้คือต้นทุนในการถือครองสินค้านะคะ ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่เป็นรายละเอียดยิบย่อยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะในทางหลักการเราบอกว่าโดยส่วนใหญ่อะให้ถัวเฉลี่ยไปแล้วกันนะคะว่าต้นทุนการถือครองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบห้านะคะของราคาต่อหน่วย เช่นนะคะสินค้าชิ้นที่หนึ่งเนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นทุนราคาการถือครองก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขนะคะที่เราไม่ต้องไปหาว่าต้นทุนการถือครองเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็คือใช้ตัวเลขที่เขาวิจัยมาเลยนะคะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ หรือนะคะถ้าผู้ประกอบการคนไหนนะคะ อยากไปค้นหาต้นทุนที่แท้จริงในการถือครองของธุรกิจตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือไปบวกค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าคลังค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเป็นต้นทุนต่อหน่วยต่อชิ้นนะคะ ออกมา อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะมาดูสมการนะคะ ซึ่งอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราไปด้วยกันนะคะ มาดูนะคะว่าต้นทุนนะคะที่เราจะมาคำนวณมีอะไรบ้างนะคะ สมการที่เรามาคำนวณมีอะไรบ้าง สมการแรกนะคะก็คือต้นทุนรวมในการควบคุมพัสดุคงคลังค่ะ หรือว่า ตัว ที ซี นะคะ ตัว ที ซี ย่อมาจาก total cost หรือว่าต้นทุนรวมนั่นเองนะคะ ต้นทุนรวมจะประกอบด้วยต้นทุนสองตัวใช่ไหมคะ ถ้าเรากลับไปดูที่กราฟเมื่อกี้นะคะ ก็คือ เส้นสีเหลืองกับเส้นสีฟ้าถูกไหมคะ เส้นสีเหลืองก็คือต้นทุนในการจัดซื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็คือตัว D หารด้วย Q คูณด้วย P นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือต้นทุนเรื่องของการถือครองค่ะ ก็คือ Q หารสอง หารด้วย H เอ้ยคูณด้วย H ค่ะ อันนี้ก็คือต้นทุนรวมในการสั่งซื้อนะคะ ซึ่งนะคะถ้าสูตรนี้ดูยาวไปผู้ประกอบการสามารถที่จะไปใช้ต้นทุนเอ้ยสมการอีกตัวหนึ่งได้นะคะ ก็คือ ที ซี เท่ากับ square root สอง พี ดี เอช นะคะ ก็สามารถใช้สมการนี้ได้เหมือนกันนะคะคำตอบมาเท่ากันเลยนะคะ ต่อมานะคะ สมการที่เป็นสมการหัวใจหรือว่าเป้าหมายของเรื่องนี้เลยนะคะ ว่าเราจะสั่งซื้อครั้งละเท่าไหร่นะคะ ก็คือตัว คิว ศูนย์ เท่ากับ square root สอง ดี พี นะคะ หารด้วย H ตัวนี้นะคะจะทำให้ผู้ประกอบการทราบเลยค่ะว่าสินค้าหรือว่าวัสดุตัวนี้เราจะสั่งซื้อกี่ชิ้นดีนะคะ ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยต่ำที่สุดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะรู้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้ผู้ประกอบการอาจจะคำนวณหรือไม่คำนวณก็ได้นะคะ ก็คือรอบเวลาในการสั่งซื้อนะคะ ผู้ประกอบการก็จะทราบว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะซื้อสินค้าชิ้นนี้ทุกๆกี่วันดีนะคะ ก็คือสูตรก็คือ P เท่ากับ คิว ศูนย์ หารด้วย D นะคะ หรืออีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือ square root สอง P หารด้วย เอช ดี นะคะ อันนี้ก็เลือกใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างนะคะ ให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้ แล้วก็ลองคำนวณไปด้วยกันค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นโจทย์นะคะที่เอามาใช้สอนนักศึกษาเหมือนกันนะคะ ก็คือเขาบอกว่าผู้ประกอบการนะคะ โดยปกติแล้วจะสั่งตามประสบการณ์ของผู้ประกอบการนะคะ ที่ใช้ในการสั่งมอเตอร์ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ แฮชแท็ก สองสามสี่ นะคะ ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้รหัส แฮชแท็ก สองสามสี่ นะคะ เป็นชื่อรุ่นนะคะ แล้วเขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะสั่งอยู่ครั้งละ สองร้อย ชิ้น อันนี้คือสั่งตามประสบการณ์นะคะ แต่ว่าผู้ประกอบการไปรู้มาว่าถ้าใช้เทคนิค อี โอ คิว เนี่ยจะทำให้เขาสามารถที่จะลดต้นทุนในการสั่งซื้อลงมาได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็ลองมาเปรียบเทียบต้นทุนว่าถ้าผู้ประกอบการเนี่ยใช้ประสบการณ์ตัวเองอยู่จะเกิดต้นทุนกี่บาทนะคะ แล้วก็ถ้ามาใช้เทคนิค อี โอ คิว เนี่ยจะลดต้นทุนลงไปกี่บาทนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์นะคะ เราจะต้องทราบนะคะข้อมูลเบื้องต้นดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของความต้องการต่อปีนะคะ ที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำการจดบันทึกนั่นแหละค่ะ ว่าต่อปีเนี่ยต้องมีความต้องการหรือยอดขายทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ คือในโจทย์นี้ก็เขาก็จะบอกว่าความต้องการหรือตัว ดี เนี่ยเขาให้มาที่ แปดร้อย หน่วยต่อปีนะคะ ค่าใช้จ่ายในการถือครองจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาต้นทุนต่อหน่วยจะอยู่ที่ สามร้อย บาท ต้นทุนในการสั่งซื้อต่อครั้งก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท สิ่งที่เราทำการคำนวณเริ่มแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการหาต้นทุนปัจจุบันก่อนนะคะ ว่าต้นทุนปัจจุบันเนี่ย เกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะตัว D เมื่อกี้นะคะโจทย์บอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความต้องการตลอดทั้งปีอยู่ที่ แปดร้อยนะคะแล้วใช้ประสบการณ์ในการสั่งหรือว่าตัว Q เนี่ยค่ะอยู่ที่ สองร้อยนะคะแล้วก็มีค่าต้นทุนในการสั่งหรือว่าตัว P เนี่ยค่ะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะเราก็จะเอา แปดร้อย คูณด้วย ห้าร้อย หาร สองร้อยนะคะแล้วก็บวกด้วยก้อนที่สองนะคะที่เป็นต้นทุนในการถือครองก็คือสั่งครั้งละ สองร้อย หารสองนะคะแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์นะคะของการถือครองคูณด้วยมูลค่าต่อหน่วยนะคะก็คือเอา H เล็กคูณด้วย C นะคะเราก็จะได้ H ใหญ่นะคะก็คือ ศูนย์จุดสองห้า คูณ สามร้อย เราจะได้ต้นทุนปัจจุบันอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะต่อมานะคะเราจะไปหาต้นทุนที่เป็นสมการหัวใจกันแล้วนะคะว่าเราจะสั่งครั้งละเท่าไหร่ดีนะคะก็ด้วยสมการที่เป็น square root สอง ดี พี หารด้วย H นะคะเราก็จะใส่ใส่ใส่ตามสมการนี้เลยค่ะ square root นะคะแล้วก็สองคูณด้วยแปดร้อยคูณด้วยห้าร้อยนะคะหารด้วย ศูนย์จุดสองห้า คูณด้วยสามร้อยนะคะก็จะออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ชิ้นนั่นหมายความว่านะคะเมื่อก่อนที่สั่งอยู่สองร้อยชิ้นนะคะเราก็จะลดลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามชิ้นนั่นเองเราก็มาคำนวณทีนี้นะคะต้นทุนรวมใหม่นะคะก็คือเปลี่ยนจากเดิมนะคะที่เราสั่งสองร้อยชิ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามชิ้นเราก็จะได้ต้นทุนในการบริหารในการควบคุมสินค้าคงคลังหรือสต็อกของเราเนี่ยลดลงอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทนะคะก็คือผู้ประกอบการเนี่ยลดต้นทุนต่อหน่วยนะคะต่อสินค้าหนึ่งชิ้นไปได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทนั่นเองนะคะเราจะเห็นได้ว่าต้นทุนเนี่ยของผู้ประกอบการลดลงแล้วแค่สินค้าหนึ่งชิ้นนะคะถ้าเรามีสินค้าเป็นร้อยชิ้นนะคะเราก็สามารถลดลงไปได้เยอะเลยซึ่งเทคนิคนี้ค่ะที่เอาไปใช้กับผู้ประกอบการจริงๆนะคะสามารถที่จะลดได้เป็นหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่านะคะจะดูต่อชิ้นมันเป็นหน่วยน้อยๆแต่เมื่อเอาไปใช้จริงในสถานประกอบการเนี่ยผู้ประกอบการสามารถลดได้เป็นแสนจริงๆนะคะหรือว่าสถานประกอบการใหญ่ๆเนี่ยค่ะลดได้เป็นล้านเลยนะคะจากหลักการ อี โอ คิว อันนี้นะคะดังนั้น ถ้ามี รุ่นน้องนะคะที่สามารถคำนวณได้หรือผู้ประกอบการที่มีความสามารถในการคำนวณอยากอยากจะสนับสนุนให้ใช้หลักการ อี โอ คิว ค่ะ เรื่องของการคำนวณรอบนะคะอันนี้รู้ไว้นิดนึงนะคะก็จะได้รู้ว่ารอบการสั่งที่เหมาะสมเนี่ยมันควรที่จะเป็นยังไงนะคะเมื่อกี้เราบอกว่ารอบการการสั่งซื้อที่เหมาะสมจะเท่ากับ Q นะคะหารด้วย D นะคะเมื่อกี้เราคำนวณบอกว่า ปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสมคือหนึ่งร้อยสามชิ้นใช่ไหมคะแล้วก็ D นะคะก็คือปริมาณที่ความต้องการต่อปีก็คือแปดร้อยชิ้นนะคะก็เอาหนึ่งร้อยสามหารแปดร้อยนะคะคำตอบที่ออกมาคือ ศู นย์จุดหนึ่งสาม ปีนะคะหน่วยเป็นปีนะคะซึ่งเราได้คำตอบตัวเลขแบบนี้มาเนี่ยมันจะทำให้ค่อนข้างที่จะยากนะคะต่อการเข้าใจไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งสาม ปีคือเท่าไหร่ดังนั้นนะคะแนะนำให้นะคะผู้ประกอบการเนี่ยแปลงหน่วยให้เป็นหน่วยที่มันย่อยขึ้นนะคะก็คือเป็นหน่วยวันก็ได้นะคะเช่นเอา ศูนย์จุดหนึ่งสาม ปีเนี่ยค่ะไปคูณ สามร้อยหกสิบห้า วันเราก็จะรู้แล้วว่านะคะ คำตอบจะออกมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด วันนะคะดังนั้นผู้ประกอบการก็จะทราบว่าอ๋อสินค้าชิ้นนี้นะคะมอเตอร์ตัวนี้ผู้ประกอบการต้องสั่งทุกๆ สี่สิบเจ็ด วันนะครั้งละ หนึ่งร้อยสาม ชิ้นค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องของหลักการ อี โอ คิว นะคะเดี๋ยวลองไปทำโจทย์ด้วยกันนะคะว่า โจทย์จะทำได้กันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันบทถัดไปค่ะ